เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้างผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ มันจุดตรงนี้แหละ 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 โคตรครับ
อยู่โคตรไกลอ่ะ โอเคสอง ช้าง สามโอเค โอเคสอง โอเคสามทุกคน นี่ไง สำหรับใครที่มีปัญหานะครับว่าพี่ทำไมคลิปไม่แจ้งเตือนเลยนะครับรบกวนทุกคนนะครับกดยกเลิกติดตามนะฮะแล้วก็กดติดตามใหม่อีกครั้งนะครับแล้วกดกระดิ่งนะฮะแล้วเลือกกระดิ่งเป็นทั้งหมดนะครับแค่นี้ทุกคนก็จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปแล้วนะครับผม ก็ขอกล่าวสวัสดีชาวคองซวงชาวควงซองทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Makkut อีกเช่นเคยนะฮะในคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นคองซวงทั้งเกมกันนะฮะทุกคนอาจจะไม่ทั้งเกมหรอกแต่ก็บ่อยกว่าปืนอื่นนะฮะทุกคนในวันนี้ผมก็ได้ทำการแต่งชุดไซตามะมาด้วยนะฮะมันจะได้เข้ากับปืนเรานั่นเองนะฮะเพราะว่าเราเอาคองซวงไซตามะมานั่นเองนะฮะเพราะว่าเป็นคองซวงที่โคตรจะสุดเลยนะฮะแต่ว่าเกมแรกใช้ได้แค่ดี เสิร์ชอย่างเงี้ยทุกคนโอเคหนึ่งหัว ไม่โดนผมอาจจะเล่นแปลกๆหน่อยนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้จับเกม Free Fire เลยนะฮะทุกคนเพราะว่า อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอ้ ตึงทุกคน นี่ไงสอง ไม่โดนโอ้โหแป๊บนึงข้างหลัง นี่ไงสามผมอาจจะเล่นแปลกๆนะฮะทุกคนโอเคได้สี่เฉยทุกคน มาเกมที่สองเราได้เป็นคองซวงไซตาหมามาแล้วนะฮะทุกคน โหพี่ช้างทุกคน <laughs> เราก็ทำการสุ่มทีมมาปกตินะฮะโหโดนไปหนึ่งหัวละ ผมไม่โดนว่ะพี่ช้างตึงทุกคน โหโดนตัวพี่ช้างเอ้ยแป๊บนึงขอรีไอวอลก่อน มา โหหวังว่าเขาจะไม่ซุบกันนะฮะทุกคนเดี๋ยวขอซ้ำก่อนโอเคเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเราโอเคสองละพี่ช้าง ผมไม่ตายแป๊บนึง ไม่โดน โอ้โหแล้วพี่ช้างมาชุบ เพื่อนทำไมพี่ช้างเอ้าไม่ตาย โดนไปขนาดนั้นโอเคตายละ นี่ไงอ้าว ยิงพี่ช้างเต็มกระบาลแต่ไม่ตายเฉยทุกคน มาเดี๋ยวเราขอวอร์มตรงนี้ก่อนแล้วเราก็จะไปบวกเลย เอ้า ขอวอร์มตรงนี้ก่อนแล้วเราก็จะไปบวก ผมรู้สึกว่าเขาจะวางแผนกันแล้วทุกคนดูดิแบบอยู่กันคนละมุมเลยอ่ะมาออกมาเพื่อน โอ้โหไม่ออก โอ้โหดูดิอยู่หน้าหลังหมดเลยอ่ะทุกคนมา คลองไปโอ้โหแป๊บนึงไม่โดนทุกคน นี่ไงทุกคนดูดิเขาวางแผนกัน เดี๋ยวในรอบนี้ผมขอวางแผนด้วยละกันนะฮะแผนผมก็คือการเช็คคองซวงกับ Desert สลับกันนะฮะถ้าเกิดระยะมัน ไกลเกินไปอ้าวไม่ตายทุกคนเดี๋ยวเราจะพยายามเล่นแต่คองซวง โอเคได้มาหนึ่งหัวละเดี๋ยวขออนุญาต ซ้ำเลย นี่ไงเดี๋ยวพี่ช้างน้อยมาชุบโอ้โหพี่ช้างแป๊บหนึ่งพี่ช้างโอ้โหปืนกลพี่ช้างเล่นปืนกลน่ะทุกคนดูดิ มาออกมาช้างน้อย ไม่โดน ไม่โดน นี่ไงเอ้าพี่ช้างไม่ตายอีกแล้วทุกคนดูดิพี่ช้างใส่ skill อะไรมาเนี่ย นั่นไงผมโดนกดค้างกับปืนกลน่ะ สกอร์เขานำผมไปแล้วทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ปืน Desert Eagle กับปืนคองซวงละกันนะฮะ โอเคหนึ่งหัว โอเคสอง โอเคสามทุกคน โอ้โหกดค้างทุกคนแล้วผมจะรอดไหมเนี่ย โหไม่โดนแล้วทำไมเขากระโดดอะไร ของเขาเนี่ย ยังยิงไม่โดนเลยทุกคนยิงมาโคตรนานนะผมวางเป้าไม่ค่อยเป็นนะฮะ นี่ไงผมวางเป้าไม่ค่อยเป็นนะฮะ วางแบบนี้เลยละกันง่ายดีนะฮะ ตอนนี้สกอร์ก็เท่ากันแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่นละกันนะฮะจะพยายามใช้คองซวงให้ได้มากที่สุดนะฮะ อยู่โคตรไกลอ่ะ โอเคสอง ช้าง สามโอเค ถ้าไกลขนาดนั้นใครจะไปใช้คองยิงใช่ไหมทุกคนคองมันยิงไม่ถึงมา โหไกลขนาดนั้นก็ขอใช้ Desert ติดว่ะทุกคนผมไม่ค่อยได้เล่นนานนะฮะมาอาจจะเออเออสับปะเลอเออเดอหน่อยทุกคน โหอยู่ไหนเนี่ย โหอยู่ไหนเนี่ย สามไม่ตายทุกคนเลือดเขาทำด้วยอะไรเนี่ยทำจากไม้หรือทำจากเหล็กเนี่ยทุกคน <laughs> เขาปิดน้ำแข็งแล้วว่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะ รอเขาออกมากันนะฮะ โอเค ออกมายังเพื่อน ออกมา ไม่โดน ไม่โดน ไม่ตายมา ออกมาเขาน่าจะพันยาอยู่ <laughs> ขอกดตัวเลยละกันเพื่อน เขาดันผมกันมาพี่ช้าง ไม่ตายพี่ช้างโคตรถึกอ่ะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะจัดการพี่ช้างก่อน หนึ่งหัว เอ้ยโดนได้ไงทุกคนสอง เอาไม่ตาย โหไม่ตายทุกคนทำไงดีเนี่ยทีนี้แป๊บนึงเดี๋ยวขอพันยาก่อนโอเค โดนได้ไงไม่รู้ทุกคนเมื่อกี้ระยะแบบระยะชนหน้ากันเลยทุกคนมาเดี๋ยวเราขอพันยาก่อนโอเค มาเพื่อน หืมแล้ว เขาจะชุบกันแน่เลยทุกคนแล้วใครชุบกันเนี่ยคนไหนพี่ช้างโอเคซ้ำพี่ช้างก่อน เดี๋ยวเขาชุบกันทุกคนพี่ช้างเขาตึงนะฮะโอ้โหแล้ว ขัง โอ้โหแล้วดูเขาขังผมดีแล้วผมจะ โอเครอดละเพื่อนนายอย่าทำอย่างนี้เพื่อนโอเคเพื่อนมา หนึ่งสอง หู โดนตัว ไม่โดน โอ้โหคนนี้ก็รู้สึกว่าจะเล่นหนึ่งหนึ่งนะฮะโอเคเมื่อกี้ยิงโคตรเร็วเลยไม่รู้ยิงได้ไงนะฮะ ตอนนี้สกอร์เราก็ห้าต่อสามแล้วนะฮะสำหรับภารกิจการเล่นคองซวงกับ ดีเซิร์ตโอเค ถ้าไกลขนาดนี้ก็ต้องขอใช้หน่อยแหละทุกคนมาเพราะมันไกลเกินที่คองซวงจะยิงถึงนะฮะมา โหดูดิเขาอยู่กันโคตรไกลอ่ะเดี๋ยวผมต้อง โอเค ต้องจัดการไปทีละตัวก่อนนะฮะแล้วเราก็ค่อยใช้คองซวงไป ปิดท้ายโอเคสามละ อ้าว เหลืองเต็มเลยเพื่อนเราขอโทษ คลิปนี้รู้สึกว่าจะมีติดยิงเหลืองโคตรบ่อยเลยทุกคนเพราะว่าผมไม่ค่อยได้วอร์มหรือเล่นนะฮะมาแต่ก็ไม่เป็นไรก็มีช็อตที่เวอร์อยู่นะฮะ ออกมา โอเคหนึ่งแล้วทุกคน ดูเขาอยู่ดิโคตรไกลเลยทุกคนขนาดมีกันสี่คนเนี่ยมาโอ้โห snipe แล้วใครมาเล่น snipe เนี่ยแป๊บนึงมีรูหวังว่านายจะไม่เข้ามานะ โอเค โอ้โหโคตร โคตรไกลอ่ะทุกคนแป๊บนึงแต่เพิ่งก่อน <laughs> snipe ดอกเดียวคือซีเบ้งเลยเด้อทุกคนมาโหทั้งซ้ายโอ้โหปืน โอเคหนึ่งหัว ซ้ำก่อนเดี๋ยวเราขอมาปักธงก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะเต้นก่อนนะฮะแล้วก็ปักธง <laughs> คนนี้อะไรที่ย้าย snipe ทุกคน โอเคไปเลยนะไปอยู่สวรรค์กับเพื่อนนายเลยไปเดี๋ยวเราจะ โอ้โหมา เราจะเอา snipe เพื่อน มาใช้กันนะฮะเฮ้ยเขาพันยาวอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ทำไมไม่ปิดไอ้วอยวินล่ะเพื่อนน่าจะพันยาอย่างนี้นะฮะก็ได้มาเจ็ดต่อสองนะฮะทุกคนสำหรับการเล่นคองซวงกับดีเซิร์ตนะฮะ ก็ไว้ประมาณนี้ละกันนะฮะทุกคนสำหรับคลิปการมาเล่นคองซวงทั้งเกมนะฮะแต่ก็อาจจะไม่ทั้งเกมแหละเพราะว่าระยะไกลมันยิงไม่ได้ก็ต้องขออนุญาตใช้เป็นอีเกิลหน่อยละกันนะฮะสำหรับคลิปหน้านะฮะใครอยากให้ผมมาเล่นปืนฟิวฟิวนะฮะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก สี่พัน ไลค์ละกันนะฮะเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะฮะใครที่ชอบคลิปแบบนี้อีกนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะให้ผมมาทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้ว
ตัดจบไม่ง่ายอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะ
ไปถุยเสลดออกก่อนไหม
มันจะได้ไม่บินเหมือนช่องที่แล้วยังไงล่ะ ช่องเราเนะ่ะ ทำอะไรมันก็เสี่ยงไปหมดเลยแต่ลุงก็จะหน้าด้านทำต่อไปแหละนะ
จริงเหรอครับ
ไม่หรอกกูล้อเล่นเฮ้อ